สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนนะคะ ติดกระดุมนะคะของเสื้อนิสิตมเกษตรกำแพงแสนนะคะ เราจะมีกระดุมทั้งหมด 3 แบบนะคะ อันนี้จะเป็นติ้งนะคะ ไว้ติดที่ปกเสื้อ อันนี้จะเป็นเข็มนะคะ ไว้ติดที่หน้าอก และอันนี้จะเป็นกระดุมนะคะ ที่เราใช้ติดที่รังดุมนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่กระดุมของรังดุมก่อนเลยนะคะ เราก็จะเริ่มกันที่ติดรังดุมนะคะ กระดุม1เม็ดก็จะมีห่วง1ห่วงนะคะ เราจะเอากระดุมตัวนี้ด้านหลังจะเป็นที่ล็อกแบบนี้นะคะ เราก็จะเสียบเข้าไป เสื้อตัวนี้จะเป็นกระดุมซ่อนนะคะ พอเราเสียบเข้าไปที่ด้านหลังแล้วนะคะ เราก็จะ ใช้ห่วงอันนี้นะคะ เกี่ยวเข้าไป เกี่ยวแบบนี้นะคะแค่นี้เราก็จะได้กระดุม1เม็ด ต่อไปเม็ดที่2เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาติดกันก็คือเข็มนะคะ เราจะติดบริเวณหน้าอกนะคะ ด้านขวามือ แล้วก็อันนี้นะคะ เข็มเราก็จะติดลงไปเลย ให้อยู่ตรงกลางนะคะ ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงมากจนเกินไปนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นติ้งนะคะ ติ้งเราจะติดบริเวณรังดุมนะคะของปกคอนะคะ ด้านขวามือเราก็แทงเข็มเข้าไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ดึงตัวนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้าไป แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เราก็จะติดกระดุมอันนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีติดกระดุมแบบเสื้อที่ไม่มีกระดุมซ่อนนะคะนี่ โดยวิธีก็คือเราต้องเอากระดุมอันเก่าออกก่อน แล้วก็กระดุมอันเก่าที่อยู่ตรงนี้ออก แล้วเราก็จะใส่กระดุมนิสิตเข้าไปแทนค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ห่วงเกี่ยวเข้าไปเพื่อรัดไม่ให้ กระดุมหลุด ใช่แล้ว แล้วก็เอากระดุมมาติดตรงนี้ได้เลยค่ะ แค่นี้เลย เสร็จแล้ว ง่ายมาก ลองไปทำตามกันดูนะคะ